รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมาและรายการ Update Thailand เช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ Khao Yai Farm Village กันอยู่ค่ะ ครั้งที่แล้วที่เราได้ไปถ่ายรูปสวยๆเช็คอินกันที่ทุ่งดอกคอสมอส ชมสวนมันเบอรี่อินทรีย์และชิมผลิตภัณฑ์แปรรูปของทาง Khao Yai Farm Village กันแล้ว ครั้งนี้เราจะมาลุยทำกิจกรรม DIY กันละค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้รับรองคุณผู้ชมได้เห็นทักษะงานฝีมือที่มะได้ซ่อนเอาไว้อย่างแน่นอน จะเป็นอย่างไรนั้นตามมะมาได้เลยค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมพอเราเข้ามาถึงอะค่ะเขาก็จะมีการบอกว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ดูคร่าวๆแล้วมีประมาณ 108 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างเก็บไข่ไก่ 50 บาท เก็บเห็ดทำเทียน ปั้นดินเนี่ยทำก้อนเห็ดด้วย เก็บผักสดก็ได้นะคะ ก็คือเอากลับบ้านได้เลยอย่างนี้ทำสบู่สมุนไพร เพ้นกระถาง ชุดผักสลัดโล แต่เนี้ยที่น่าสนใจคือนี้ค่ะ พิซซ่าเตาดิน 200 บาทเองอะ กลิ่นต้องหอมแน่เลย แล้วก็ยังมีจัดสวนในขวดด้วย แล้วก็มีเกี่ยวกับพวกชุดให้อาหารสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนี่จะเป็นกิจกรรมจริงแล้วสามารถที่จะซื้อเหมารวมได้ด้วยค่ะ ก็อยู่ในช่วงนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ยังไงแล้วถ้าเกิดมาอยากจะทำครบทั้งหมดเลยอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ลองเลือกกันได้หรือว่าบางคนอาจจะมีเวลานิดๆหน่อยๆก็เลือกทำกิจกรรมดูว่าเราเนี่ยสนใจทำอะไรนะคะ แต่ตอนนี้มาสนใจอยากทำหมดเลยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปดูซิว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรที่รู้สึกว่าไม่ไหว นะแต่ดูกิจกรรมแล้วคือแบบดูแบบรีแลกซ์อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมทางด้านในกันตามมาเลยค่ะ
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาอยู่ในขั้นตอนของการทำกิจกรรมพิซซ่าเตาดินนะคะก็จะต้องใช้เป็นดินเท่านั้นนะเตาใช่ไหม
เตาดินครับพี่มา ใช่ครับ
เป็นเตาแก๊สอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้มาคนละ feel เลยใช่ครับ
เอาคนละ feel ค่ะอ่ะทีนี้นะคะพิซซ่าที่นี่เด็กๆจะได้ทำเป็นหน้าอะไรคะ
ที่นี่มันจะเป็นหน้าเดียวเลยครับเป็นหน้ารวมเนาะมีเบคอนมี
อ๋อ ค่ะ
ปูอัด
ปูอัด
ครับแล้วก็มีชีสให้
มีชีสโรย
พิเศษก็คือในส่วนของแป้งแล้วก็น้ำซอส
อ
ใช่ที่นี่เราเป็นสูตรของเราเอง
ืม แปลว่าซอสแล้วก็ปรุงเองแป้งแล้วก็ผสมเองเลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะคะ มีพิซซ่าหน้าสวยไหมคะถ้างั้นก็ต้อง
ต้องรอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะสวยหรือไม่สวย
ใช่ไหม แล้วมันอ๋อจริงๆแล้วถ้ามาก็คือมีพิซซ่าหน้าสวยเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
<laughs> ล้อเล่นนะคะคุณผู้ชมอ่ะน้องดีมแล้วอย่างนี้หลักคร่าวๆที่นี่พิซซ่าค่ะ
<chuckles> เหรอ
มีขนาดใหญ่อะไรยังไงบ้าง
หลักๆเนาะของเราจะเป็นแบบบางกรอบก็ถ้าขนาดก็จะประมาณจานประมาณ 7-8 นิ้ว
ประมาณจาน 7-8 นิ้วแทนพี่ขอวัดหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าแผ่นพลาสติกเนี่ยเขาก็จะมีการบอกไว้คร่าวๆ
ใช่ เนี่ยเป็นวงก็ได้ครับผม ใช่ประมาณ 24 เซน
ประมาณ นี่ประมาณ
22.5 ก็ได้ครับ
22.5 เซนนะคะ
อ่า
อุปกรณ์ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม้โลครับ
ไม้โลอ๋อ
ใช่มีไม้โลนะครับแล้วก็มี
อันนี้คือเขียง
อันนี้เขียง ใช่เอาไว้รองพิซซ่า
อ๋อ
ใช่ครับตอนที่เสร็จแล้วก็รองพิซซ่าออกมาให้ทานเลย
อย่างนี้ขั้นตอนแรกพี่ต้องทำอะไรก่อน
ขั้นตอนแรกนะพี่มะเอาแป้งมันใช่ครับเอาแป้งมันอเนกประสงค์โรยที่แผ่นซิลิโคนกันครับ
แป้งนี้นะ โรยจริงๆเอาแป้งบนหน้าพี่ก็ได้นะ
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ได้ครับ <chuckles> แบ่งเข้ามาก็ได้ครับ
แบ่ง
<laughs> โอเคโรยให้ทั่วเลยครับพี่มะ
โรยทั่วเลยเหรอ
ใช่
แล้วพี่ต้องเกลี่ยไหมอ๋อเกลี่ยอย่างนี้
ลูบได้เลยครับ ใช่แล้วก็ลูบที่แป้งโรไม้โร
แล้วก็ลูบที่
ไม้โรได้เลยครับ
ไม้โลด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็แกะแป้งโดครับผม
อ่ะแล้วก็ยังไงต่อเอ่ย
เอาแป้งออกแล้วก็ปั้นที่มือครับเป็นกลมๆก่อน
ปั้นที่มือเป็นกลมๆ
ใช่ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ อันเนี้ยก็คือเป็นขั้นตอนเนี้ยสำคัญนะถ้ามันไม่กลมก็คือเราจะ รีดออกมาได้ไม่ได้ที่หน้าที่เราจินตนาการไว้
อ๋อหน้าที่
มาที่นี่ได้หลายแบบนะครับจะทำเป็น หน้ารูปหัวใจก็ได้
อ๋อ
รูปดาวก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องกลมก็ได้นะฮะตรงกลางเลยแล้วก็ใช้สองมือครับ
ปุ๊บอยู่ตรงกลาง
และบี้ออกค่อยๆกดนะเดี๋ยวขาดครับ
อ๋อค่อยๆกด
แล้วก็โรยแป้งครับ
โรยแป้งด้วย
ใช่ แล้วก็เริ่มใช้มือดันได้เลยครับ
แล้วยังไงต่อแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวพี่ม้าเอาแป้งโรยที่หน้าใช่ครับแล้วก็ใช้ไม้รีดเลยครับ
เอาแป้งโรยเพิ่มไปอีก ใช่ไหม
รีดให้เป็นกลมๆได้เลย
อุ้ยรีดยังไงอ่ะพี่รีดไม่เคยเป็นเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับดันไปหน้าถอยหลังดันไปหน้าถอยหลังเลยครับใช่ ทำเองทานเองนะครับอันนี้เอาตามไซส์
ทำเองทานเองยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้องทำบ่อยๆเนาะพอทำครั้งแรกแล้ว
ใช่ครับต้องความเคยชิน
เราจะจับจุดว่าจะทำให้มันกลมเนี่ยยากหน่อยนะคะ
ใช่
ขั้นตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าจะต้องใช้ความพยายามหน่อย
อันนี้จะสนุกนะครับ เด็กๆที่เข้ามาก็จะได้มาเรียนรู้วิธีการรีดแป้งแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะสนุกตรงนี้เลย
อุ๊ยเริ่มกลมแล้วน่าจะได้แล้วแหละ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้หลังจากได้แล้วเนาะ แล้วก็พี่มายกใส่จานได้เลยครับ
อ๋อยกใส่จานได้เลย
ยกใส่จานกระดาษได้เลย
ฟึบ
ครับ แล้วก็ใช้ส้อมครับ
นี่
เจาะรูเลยครับ เจาะให้ทั่วแผ่นแป้งเลยครับใช่ครับ
เนี่ยเหรอคะ
เพราะว่าให้มันมีรูอากาศออกตอนที่อบอะฮะถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะพองแล้วหน้ามันก็จะเละ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงขั้นตอนที่พี่มาถนัดแล้วฮะ
เรื่องแต่งหน้านั่นเองนะคะคุณผู้ชม
แต่งหน้าครับผม โอเคได้แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
เริ่มจากลงซอสได้เลยครับผม
ลงซอส ลงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
ลงให้หมดเลยครับ เทให้หมดเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้า ให้เหลือขอบไว้นิดนึงครับ
อ๋อ
ประมาณครึ่งเซน ต่อมาก็ ลง เบคอนกับปูอัดได้เลยครับ
ลงเบคอนกับปูอัด
ตัวชีสเดี๋ยวไว้สุดท้าย ตัวหน้าครับ
ปูอัดลงหมดเลยเหรอ
ลงหมดได้เลยครับ
ใช่ไหมคะ
สิ่งที่เราจัดมาให้คือเทให้หมดเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
โทษนะครับ
นี่ก็คือหน้าพิซซ่า ก็เรียกว่าหน้าอะไรขออนุญาตตั้งชื่อเลยนะคะว่าเรียกว่าพิซซ่าหน้าสวยค่ะ
ตั้งชื่อเองได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบต่อได้เลยครับ
เสร็จแล้วยังไงต่อ อ๋อนี่เราก็วางไว้นี่แล้วก็ไปเข้าเตาอบได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้นี่คือการอบใช้เวลาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่คะ
การอบน้องก็ประมาณไม่เกิน 10 นาที ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะครับผม
ก็ทำแป๊บเดียวเราก็ได้กินเลย
ใช่ฮะรอทานได้เลย
โอเคค่ะ
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะชมหน้าของพิซซ่าที่มาทำออกมานั่นเองนะคะก็แบบว่าใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆนะตอนแรกก็คิดว่าคงน่าจะประมาณ10นาทีเนาะเอาไปมาเดินป้วนเปี้ยนแป๊บหนึ่ง5นาทีก็คือได้ออกมาแล้วนะคะพอนักท่องเที่ยวเนี่ยทำออกมาเสร็จสรรพปั๊บเอามาใส่เขียง
ใช่ ตัดแล้วก็ทานเลยครับผมใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวตัด ทานได้เลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวขอตัดเลยนะคะ
พี่มาตัดได้เลย
ขออนุญาต ชิมเลยนี่ ว้าว
ระวัง ระวังร้อนนะครับ
อืม
ร้อน
ที่น้องดีมพูดก็ถูกนะคะ ร้อน
<laughs>
แต่ว่าซอสอะไรอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็กลิ่นความพิซซ่า
อร่อยไหมครับพี่มา
มันมีเครื่องอะอยู่ในตัวซอสอยู่แล้ว
ใช่ครับมันจะมีแบบกลิ่นด้วยออริกาโน่อย่างเงี้ยครับใช่
เนาะ อืม ใช่ค่ะก็เราไม่ต้องราดอะไรเลยกลิ่นมันอยู่ในนี้หมดแล้วแล้วอย่างงี้สมมุติว่าถ้านักท่องเที่ยว เขา จะไม่ ทานที่นี่ เรามีให้ห่อกลับบ้านได้เลยไหมคะ
เรามีใส่กล่องกลับบ้านเลยครับผมใช่สมมุติว่าทานไม่หมดอย่างเงี้ยครับเหลือ 2ชิ้น3ชิ้น
อืม ค่ะ อืม
เราก็จัดใส่กล่องให้ลูกค้าถือกลับบ้านเลย
กิจกรรมนี้
ใช่
ราคาเท่าไรคะ
200 บาทครับผมเป็นเซตเลยตั้งแต่นวดอบทานนะครับทำเองได้เลย
อืม อืม ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่าเราได้ประสบการณ์ไปด้วยปกติถ้าเราซื้อพวกพิซซาเตาถ่านเนี่ยก็
ใช่ครับ
ราคาหลักร้อยหลัก200อัปอยู่แล้วนะคะ
ใช่ 299
อืมอันนี้เราก็
299 399
ถือว่าเราได้ประสบการณ์ไปด้วยเนาะนี่ก็
ใช่ครับผมได้เปิดประสบการณ์รีดหน้าเอง
อืมนะคะอะนี่ก็เชิญชวนอีกหนึ่งกิจกรรมเปิดประสบการณ์ใหม่ของม้าเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตกินพิซซาต่อ ก็ต้องรอคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะกินแล้วนะคะ
Ba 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 da ba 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 da ba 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 da ba da ba da ba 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 da ba ba.
คุณผู้ชมคะที่นี่เขายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะเขาเรียกว่ากิจกรรม
จัดสวนในขวด
จัดสวนในขวดนะคะปกติเราก็จะเน้นเป็นจัดสวน
ใช่ครับ
แบบพวกหน้าบ้านของเราข้างบ้าน
ใช่ๆจัดสวนเป็นสวนหย่อมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออใช่ไหมคะหรือว่าตามพวกระเบียงคอนโดนี่ก็เราก็จะขนาดย่อมเลย
เราจะย่อส่วนลงมา
อา
ใช่ครับย่อส่วนยังไม่พอแล้วให้มันอยู่ในขวดด้วยเป็นระบบนิเวศ
อยู่ในขวดด้วย อ
อีกรูปแบืบหนึ่งเหมือนกัน
ม อืม
เขาสามารถดำรงชีวิตของเขาได้อยู่ในขวด
ของเขาได้ อ๋อ
ใช่ครับผม
อย่างงี้พืชที่จะต้องอยู่ในขวดได้จะต้องเป็นพืชชนิดไหนคะ
ขึ้นอยู่ที่เราต้องการเลยครับใช่แต่ว่าหลักๆที่นี่เนี่ย
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบพวกใบกะเพราคะน้าได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันพุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ใช่
ไม่ได้ อ๋อ น้องก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็คือให้ซื้อกระถางมาเลย
ใช่ครับ
เนาะกระถางยาวๆปลูกเลย
เอากระถางมาแล้วก็จัดสวนหน้าบ้านดีกว่างั้น
เออ <chuckles> แต่ว่าในวันนี้จะเป็น
<chuckles> ของเราจะเป็นแคคตัสครับผม
แคคตัสนะคะ
ใช่เพราะว่าที่นี่เราก็จัดเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนกันใช่ครับก็จะมีการสะสมสายพันธุ์แคคตัสอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการผลิตด้วยใช่ครับมีการเพาะพันธุ์อะไรเงี้ยครับขยายพันธุ์ก็
อืม อืม ค่ะ อืม
จะเน้นเป็นแคคตัสเสียส่วนใหญ่ก็จะจัดพอดีในขวดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
ในเรื่องของแคคตัสเนี่ยทน
อ๋อ
ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการดูแลง่ายอย่างเงี้ยครับก็สามารถอยู่ในขวดได้
อา เนาะ อืม
จนออกดอกเหมือนกัน
ดังนั้นเอาเป็นว่านะคุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะเพราะว่า
ครับขั้นตอนแรก
ไม่เคยจัดสวนในขวดเลย
ได้
ทีนี้อันดับแรกพี่จะต้องใส่อะไรก่อนคะ
อันดับแรกใส่หินภูเขาไฟก่อนได้เลยครับผม
ใส่หินภูเขาไฟ
ใส่ได้เลย
ตักเลย ใช้มือก็ได้ไหม
ได้ครับถ้าไม่ถนัดใช้มือใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เนาะ อืม ต้องใส่เยอะไหมอะคะ
ประมาณสัก1 เซนหรือว่าเราดูขนาดของขวดก็ได้ครับถ้าขวดสูงขวดโตกว่านี้อะไรก็อาจจะใส่เยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม พอเราใส่หินภูเขาไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราอะจะใส่ดินก็ได้นะคะแต่ว่าตัวน้องดีมบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มความสวยงามได้
ใช
ก็เลยต้องใส่เป็นหินกรวดนะคะเพิ่มสีสันลงไปค่ะ
่
ก็เลยแบ่งเป็นสี ชมพูครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเห็นความสวยงามแล้วต่อไปเราต้องเป็นการ
แล้วก็ลงดินได้เลยครับ
ลงดินนะคะคุณผู้ชมนี่ดิน
ใช่อันนี้เป็นดินปลูกนะครับเป็นดินสำหรับปลูกแคคตัสเลยก็จะออกหลวมๆไม่แน่นมาก
อ๋อ แบบแคคตัสนี่เราก็ต้องคอยให้น้ำมันด้วยไหมคะหรือว่า
อันนี้ไม่ต้องเลยครับให้ครั้งเดียวแล้วก็ปิดฝาเลยทีนี้ก็เดี๋ยวใช้ฟอกกี้ครับพรมน้ำ
อ๋อ พรมน้ำ
ฉีดเข้าไปได้เลย
ฉีดเยอะไหมคะ
พอให้ดินมันชุ่มๆครับ เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากนั้นก็ ปลูกได้เลยครับผมใช่
ปลูกได้เลยเอาต้นไม้คีบใส่ได้เลย
ต้นไม้ลงตรงกลางได้เลยครับ โอเคครับนั่นแหละครับแล้วก็ใช้ ล็อกไว้แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับเขี่ยดินเข้ามาหา
นี่นะคะน้องทีมก็สอนโจนมะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมในแต่ละขั้นตอนจริงๆก็ไม่ยากแล้วก็คิดว่าเด็กๆนะก็น่าจะชอบแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากด้วยนะคะเพราะว่าในแต่ละส่วนเองก็เน้นก็ในเรื่องของดินภูเขาไฟแล้วก็ตามด้วยดินอันนี้เป็นหลักเลย
ทำได้ด้วยครับ ใช่ ใช่
หินเนี่ยเพิ่มมาเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะคะก็ให้เป็นไปตามนิยามก็คือเป็นการแต่งสวนในขวดใช่ไหม
เป็นสวนขวดสวนในขวดเป็นการย่อโลก
สวนขวด นะคะ
ข้างนอกลงไปให้มันเล็กให้มันอยู่ในขวดได้แล้วก็เหมาะสำหรับ
เนาะ ที่สำคัญเด็กๆเขาจะได้จินตนาการด้วยนะ
ใช่ครับเหมาะสำหรับเด็กได้สร้างสรรค์จินตนาการด้วยแล้วก็ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลเด็กๆยัง
เออ
วุฒิภาวะในการดูแลต้นไม้อะไรเงี้ยยังไม่ถึงก็เหมาะเลยครับไม่ต้องรดน้ำปิดฝาแล้วก็อยู่ได้ยาวเลยครับสามารถอยู่ได้เป็นปี2ปีได้
อืม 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 อืม
ใช่แต่ก็ขึ้นอยู่ที่เราดูแลเขาอีกทีหนึ่งใช่ครับ
เราดูแลเขาด้วย คุณพ่อคุณแม่ที่อยากให้ลูกเนี่ยได้ลองแบบว่าสัมผัสกับธรรมชาติ
ใช่ครับ
ก็ลองมาเป็นสัมผัสธรรมชาติขนาดเล็กๆแบบเนี้ย
ใช่
เนาะแล้ว
ได้ทดลองเลี้ยงเองเล่นเองได้ครับผม
เออนะคะเพลิดเพลินดีด้วยนะคะอะอันนี้ผ่านไปแล้ว1กิจกรรมชอบมากให้ผ่านเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ากิจกรรมต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกันเดี๋ยวเราไปลุ้นแล้วก็ไปทำพร้อมๆกันค่ะ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวพาพี่ม้าไปเซอร์ไพรส์ครับผม
ได้เลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยให้ความสนใจนะคะกิจกรรมนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเทียนเจลครับผม
เทียนเจล
ใช่ครับผมก็ง่ายๆใช้เจลาตินหล่อแล้วก็ตกแต่งทรายด้านล่างประมาณนี้เลยเป็นคล้ายๆกับเทียนที่มีทะเลใต้ท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ค่ะ อืม เออถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งเทียนเจลของเรากันดีก้ว่านะคะ
งั้นเดี๋ยวเริ่มเลย ได ครับอันนี้ก็ใช้หินกรวดเพื่อล็อกทรายเนาะไม่ให้มันแบบ mix กันเกินไปตอนเวลาเราเทเจลนะครับ เราจะเทเจลบล็อกก่อนรอบแรกใช่
เจลไป ก็ใส่ไปเกือบๆเต็มแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
แล้วไส้อะ
อันนี้ก็เดี๋ยวรอมันเซตตัวสักครู่
ไส้เทียน พี่ต้องรอนานไหมคะ
ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ10 นาที
อ๋อ10 นาทีเราถึง
ใช่ แต่ว่าเราก็ดูก่อนว่าถ้ามันหน้ามันตึงๆก็สามารถจิ้มลงไปได้เลยเพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนเนี้ย
จะจิ้ม อ๋อ
สีเทียนที่มันอยู่กับไส้ฮะมันจะละลายแล้วมันจะขุ่น
อืม อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ใช่ เราก็ต้องรอให้มันเซตตัวในนี้นิดนึงให้มันลดือุณหภูมิลงอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันหล่ออุณหภูมิใช่
อ ม อืม คุณผู้ชมคะในช่วงระหว่างที่เราเนี่ยรอเทียนนะคะเราก็เลยแทรกด้วยกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็นเกี่ยวกับ
ปั้นดิน
เป็นการปั้นดินนะคะด้านหลังบรรยากาศเนี่ยเด็กๆเต็มเลยค่ะแล้วก็พอเห็นเด็กๆทำแล้วโอ้โฮตายแล้วยอมแพ้นะคะเรื่องงานปั้นนี่ไม่ถนัดเลยดังนั้นเราก็จะมาปั้นกันแบบง่ายๆนะคะตอนนี้คิดในหัวได้แล้วล่ะค่ะ
พี่มาจะปั้นอะไรฮะ
ขึ้นคือ ดอกกุหลาบนั่นเองนะคะก็ปั้นเป็นกลีบๆแล้วก็แปะๆเอาจบ
ดอกกุหลาบ จบเลย
นะคะ
พี่มาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวต้องทำความรู้จักกับดินก่อนนะครับต้องใช้วิธีการนวด
ค่ะ สวัสดีดิน
ไม่ประมาณนั้นใช่
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ๋อ
เราต้องนวดก่อนครับ
นวดก่อน
ใช่นวดเลยครับแบ่งออกมาก็ได้แบ่งมาเป็นก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
บีบออกมานิดนึงเลยครับแล้วก็ทำวิธีการนวดให้เขานุ่มๆก่อน
นวดให้เขานุ่มๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวผมช่วยครับเพื่อที่ไม่ให้เขาติดมือเราเยอะ
อือฮึ
นะครับเนาะ
และนี่ก็คือฝีมือของดอก คิดว่าเป็นดอกกุหลาบนะคะ ก็คล้ายอยู่ค่ะคุณผู้ชมได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ลองทำดอกกุหลาบ จากการปั้นด้วยฝีมือของตัวเองแต่ว่ามีลูกน้องช่วยนะคะช่วยได้เยอะเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าประมาณ 60% เนี่ยเป็นฝีมือของน้องดีม <chuckles> 40% เป็นของม้านั่นเองนะคะเทียนของเราตอนนี้พี่สามารถที่จะใส่ไส้ไปได้หรือยังคะนี่
ใส่ได้เลยครับใส่ไส้สีขาวเนาะ
ใส่ได้เลยใช่ค่ะใส่ตรงกลางเลยเนาะ
โอเคปักไปตรงกลางได้เลยครับ
ได้แล้ว
เรียบร้อย
นี่แต่ก็ยังมีความอุ่นอยู่นะคะเทียนมีความอุ่นอยู่นิดนึง
ใช่เดี๋ยวเขาก็จะเซต
เดี๋ยวเขาจะ
ตัวไส้กับตัวเจลที่เราหยอดลงไปเขาก็จะเซตกันอีกทีหนึ่งเซตตัวกันอีกทีหนึ่ง
อุ้ยสวยมากงามมากเลย
ก็ดูดีมีเหมือนไอน้ำนะฮะสวยฮะ
อุ้ยใช่ใช่เนาะ
ใช่
เหมือนเป็นไอน้ำอยู่ตรงเนี้ย
ดูเหมือนมีชีวิตชีวานะฮะ
คล้ายๆแบบฟองน้ำแล้วก็เหมือนหอย กำลังหายใจอยู่สวยงามมากวันนี้ได้ของกลับบ้านไปเยอะเลยอ่ะนะคะ
หายใจอยู่ ครับ มาคุ้มครับบอกเลยที่นี่ ราคาทุกท่านแตะถึงได้นะฮะใช
สมมุติว่ากิจกรรมนี้เท่าไหร่คะ
่ 50 บาทครับ
แล้วปั้นดินล่ะคะ
50 บาทครับ
50 บาทจริงๆแล้วทำแค่2กิจกรรมนี้ก็ได้เนาะแบบนั่งแบบเงียบๆทำสมาธิไปด้วยเด็กๆก็จะได้ฝึกในเรื่องของพวกเนี่ยพวกกล้าม
ได้ครับ ใช่
อะไรนะเขาเรียกว่า กล้ามเนื้อเนี่ยของเด็ก
จินตนาการกล้ามมัดกล้ามอะไรอย่างเงี้ยครับใช
กล้ามมัดเนี่ยเขาจะได้มาปั้น่มาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะนี่ก็น้องเขาสามารถใส่จินตนาการใส่ในแก้วใบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ น่ารักน่ารักนะครับเนาะก็ได้ของฝากกลับบ้านด้วยอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะอ่ะต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปทำต่อกันเลยค่ะ
ใช่ ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าที่มาทำกิจกรรม DIY ไปในวันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะย้ำค่ะว่านี่แค่บางส่วนที่ Khao Yai Farm Village แห่งนี้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้พาครอบครัวมาร่วมสนุกกันครั้งหน้ามักจะพาคุณผู้ชมไปชมพิพิธภัณฑ์กล้วยเขาใหญ่แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะซึ่งตั้งอยู่ใน Khao Yai Farm Village แห่งนี้จะ Amazing ขนาดไหนห้ามพลาดในการรับชมนะคะ